สวัสดีค่ะ วันนี้มามีแขกตัวน้อยด้วยนะคะ จะมากินสตรอเบอรี่กัน เราได้สตรอเบอรี่มา1 กิโลนะคะ แล้วก็คนนี้คือชื่อน้องอะไรคะ
น้องไอล่าค่ะ
ชื่อน้องไอด้าค่ะเก่งมากเลย อายุกี่ขวบ
4 ขวบค่ะ
4 ขวบ ไอด้าชอบกินสตรอเบอรี่มากเลยค่ะ ก็เลยมีทั้งเค้กสตรอเบอรี่แล้วก็นี่คือใส่อะไรคะเนี่ย สตรอเบอรี่หนูเนี่ย
สตรอเบอรี่
ใส่น้ำปลา ใส่ยำสตรอเบอรี่เด็กไม่ใส่พริกนะคะ แต่ของแมวคือจะมีทั้งพริกสดแล้วก็พริกขั่ว
อันนี้มีน้ำปลาด้วยนะคะ
โอ้ยใส่น้ำปลาด้วยแล้วมันเค็มไหมคะ
เค็มค่ะ
เค็ม เค็มแล้วมันกินได้เหรอคะ
กินได้ค่ะ
โอเค จัดไปเลยค่ะมา
นี่พี่มีหนูเองค่ะ
พี่หมีเน่าหรือเปล่าคะ
พี่มีหอมฉุยค่ะ
พี่หมีหอมฉุย พี่หมีหอมฉุยนะ แต่สีเน่ามากแล้วค่ะ เป็นของที่นางขาดไม่ได้
อ๋อ มันเป็นสีนี้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ มันเป็นสีนี้อยู่แล้ว มันไม่ได้เน่านะคะ มันเป็นสีนี้อยู่แล้ว หอมฉุยไหมคะ
หอมฉุย
หนูเอาไว้กอดตอนไหนคะ
ตอนนอนค่ะ
ตอนนอน แล้วถ้าไม่มีพี่หมีหนูอยู่ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ย รักพี่หมีมากเลยเหรอคะ
แต่ก่อนถ้ามีผีหนูหาหนูนอนกับยายหนูยังนอนหลับปิ้วเลยค่ะ
อ๋อ ตอนพี่หมีไม่อยู่นอนกับย่าก็นอนหลับปิ้วเลย ต้องแปล เดี๋ยวไล่หมาก่อน เห่าหมา
ไปหาหมาคน ไปหากับหมาคนอื่นทำไม
ไปเห่ากับหมาคนอื่นทำไม อยู่บ้านนี่อย่าไปเห่าคนอื่น มากินเลยป้าแมวหิวแล้ว มากินกันเลย หนูกินใส่พริกไหมคะ
ไม่
ทำไมคะ ทำไมคะ
ผิดค่ะ
เผ็ดค่ะ ไหนกินให้ป้าๆดูสิคะ เนี่ย ตัก ทำแบบนี้นะ เปรี้ยวหวาน ตามด้วยเผ็ด ไหนกินโชว์หน่อยสิคะว่ากินอร่อยแค่ไหน อ๋อ เคี้ยวเค้กอยู่ค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
หนูชอบกินสตรอเบอรี่ไหม
ชอบกินค่ะ
ชอบกิน อร่อยจังเลยค่ะ ไอด้าคิดว่าไอด้าสวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยมากไหมคะ
ตาแม่ก็สวยเหมือนกันค่ะ
<laughs> เด็กไม่โกหก เด็กพูดความจริงค่ะ เนาะ
ค่ะ
แล้วย่าสวยไหมย่า
สวยค่ะ
ย่าก็สวย ย่าหุ่นดีไหม
หุ่นดีค่ะ
โอ้ย ย่าหุ่นดีมาก <laughs> อร่อยจังเลย น้องไอด้ากินเค้กสตรอเบอรี่ เค้กช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ รสช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตรสช็อกโกแลต เดี๋ยวสิ้นเดือนมาจะพาน้องไอด้ากลับอุดรด้วยนะคะ ไปหาใครนะคะ
พี่กาฟิลค่ะ
ไปหาพี่กาฟิล แล้วไอด้าจะกล้าขึ้นเครื่องบินไหมคะ
ต้องกล้าค่ะ ต้องเอาความเย็นเข้าไปในหัวใจค่ะ
โอ้โห แล้วไงต่อ
แล้วก็ต้องขึ้นเครื่องบินค่ะ
แล้วเครื่องบินมันจะบินขึ้นไปบนฟ้าไหมคะ
ขึ้นค่ะ
แล้วหนูจะกลัวไหมเนี่ย
หนูต้องดูค่ะดูก้อนเมฆแล้วหนูก็จะไม่กลัวค่ะ
อ๋อ จำไว้นะคะทุกคน ขึ้นเครื่องบินต้องดูก้อนเมฆเราจะไม่กลัวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ วันนี้อากาศดีก็เลยมากินข้างนอก
โอ้วันนี้อากาศดีเลยมานั่งกินข้างนอกค่ะ ลมเย็นสบายเลย อืม อืม <laughs> สตรอเบอรี่มีประโยชน์ไหมคะ
มีค่ะ
แล้วกินอะไรอีกที่มันมีประโยชน์หรอเราต้องกินอะไรคะ
ผักค่ะ
กินผัก ผักอะไรเอ่ย
ผักหอมค่ะ
ต้นหอม อะไรอีกคะที่ไอด้ากินได้
ผักชีค่ะ
โอ้โห ได้กินผักชีเลยค่ะ แครอทกินไหมคะ
กินค่ะ
กินทุกอย่าง
กินองุ่นด้วยค่ะ
แล้วมันจะทำให้เป็นยังไงคะถ้ากินผักอ่ะ
มีประโยชน์ค่ะ
อืม โตขึ้นไอด้าจะกินพริกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้กินได้หรือยัง
ได้ค่ะ
เพราะว่า
กินมาม่าเผ็ดเกาหลีได้ค่ะ
กินมาม่าเผ็ดได้ด้วยเหรอลูก
ค่ะ
แต่ไอด้าไม่เผ็ดเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ร้องไห้เลยเหรอ
ไม่ค่ะ ถ้าอยากกินแล้วก็ไปกดน้ำกินเองค่ะ
ถ้าเผ็ดเราก็ไปกดน้ำ
ที่บ้านมีกระติก กินกดน้ำกินด้วยนะคะ
เหรอ น้ำเย็นหรือน้ำไม่เย็นคะ
ถ้าใส่น้ำแข็งลงไปมันก็จะเย็นค่ะ ถ้าไม่ใส่น้ำแข็งมันก็จะเปล่าลงค่ะ
<laughs> เย็นสบายจังเลย
ค่ะ
ลมเย็นจังเลยนะคะ
ค่ะ
ง่วงนอนหรือยังคะ
ยังค่ะ เอาหมีมาบังผมสักหน่อยค่ะ
ทำไมอะคะ
ผมมัน
มันปิว
ปิวค่ะ เพื่อกินอาหารมันจะกินผมค่ะ เคลมไม่มาคนนี้แล้วค่ะ ทำไมมันนี่ <laughs>
<laughs>
อี
เมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
ลม
เมื่อคืน นอนหลับไหมคะ
ค่ะ
แล้วไอ้ดาดิ้นทำไมอะคะ
อ๋อ ก็หนู คิดว่าหนูทำอะไรบางอย่างค่ะ
อะไรนะ เห็นอะไรบางอย่าง
ก็หนูคิดว่าหนูทำอะไรบางอย่าง
แล้วทับอะไรเหรอคะ ทับอะไรบางอย่าง
แต่ไม่มีอะไรบุญได้นะแต่หนูก็คิดว่าทำอะไรบางอย่างค่ะหนูก็เลยดิ้นค่ะ
อ๋อ แล้วหนูฝันไหม
ฝันค่ะ
ฝันได้เลขไหมคะ
เรื่อง
หนูฝันว่ายังไงคะ
ตัวเองยังเด็ก เด็กเท่าหนึ่งอยู่ หนูเล่นน้ำแล้วก็แม่ก็บอกว่าว่ายน้ำหายไม่เลยหนูก็ไปว่ายหาค่ะ
<laughs>
หนูก็ไฟแบบนั้นเลยค่ะ ฝันแรกตัวเองเด็กๆเลยค่ะ
เอาแล้วตอนนี้ไม่เด็กเหรอคะ
เด็กเป็นพี่ค่ะ เด็กก็เรียกชื่อว่าน้องไอด้าก็ได้นะคะ
อ๋อ ก็เรียกว่าน้องไอด้าก็ได้ แล้วเรียกพี่ไอด้าได้ไหมคะ
ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วก็ให้ใครเรียกว่าพี่ไอด้า ใครต้องเรียกหนูว่าพี่ไอด้า คนไหน
ป้าแมวค่ะ
อืม
เรียกสองชื่อเลยค่ะ น้องไอด้าพี่ไอด้าค่ะ
อ๋อเรียกได้หมดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
น้าไอด้าจะเข้าโรงเรียนหรือยังคะ
ปีหน้าเข้าค่ะ
ปีหน้าเข้าไอด้าจะร้องกลับบ้านไหมคะ
หนูต้องอดทนไว้ให้ได้
อืม ต้องอดทนถึงจะเป็นคนเก่งใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
แล้วถ้าหนูอยากกลับบ้านหนูต้องทำยังไง บอกคุณครูไหมขอคุณครูคุณครูขาหนูกลับบ้านหน่อยบอกไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่หนูก็ต้องอดทนอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะหนูต้อง โตหนูเป็นพี่ใช่ไหมหนูเขียนกอไก่ได้ค่ะ
เขียนกอไก่ได้แล้ว
ยังเขียนกอไก่ไม่เป็นค่ะ
<laughs> แล้วหนูวาดรูปเป็นไหมคะ
วาดเป็นค่ะ <laughs>
โตขึ้นไอด้าอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นมิสเตอร์องุ่นค่ะลายองุ่นเป็นใหญ่ๆค่ะ
แล้วจะทำงานอะไรคะโตขึ้น
ทำงานหาองุ่นกินค่ะ
หาองุ่นกินก็ต้องไปอยู่ในป่าไปเก็บองุ่นสิคะ
ใช่ค่ะหนูจะอดทนไว้ตอนหนูเป็นผู้ใหญ่ไปเก็บองุ่นกินค่ะในสวนเขาค่ะ
อืม
ในสวนที่เรา เขาจะปลูกองุ่นมาเพียบเลยค่ะ
เหรอแล้วหนูจะไปรับจ้างเขาเก็บองุ่นเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยจะหาเงินเยอะๆโดยการรับจ้างเก็บองุ่นใช่ไหม
เอาให้เต็มห้องไปเลย
อือหือ
กระเป๋าเงินเต็มแล้วก็เอาไปถึงให้เต็มห้องไปเลยค่ะ
แล้วถ้าได้เงินเยอะๆเต็มห้องแล้วไอด้าจะเอาเงินไปทำอะไรคะ
ไม่ทำอะไรเลย
เอ้าจะเอาเงินไว้เฉยๆเหรอ
ค่ะ
อืม แล้วมันจะมีประโยชน์เหรอคะไม่เอาไปทำอะไร
อ๋อเดี๋ยวมันหมดนะคะ
เดี๋ยวมันหมด <laughs> หามาแล้วก็เก็บไว้เดี๋ยวมันหมดไม่ใช้เลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าแม่ขอ ไอด้าจะให้ไหม ถ้าหม่าม้าขอจะให้ไหมคะ
ให้ไป4 บาทค่ะ
โอ้ให้เยอะมาก
แล้วก็ให้ป้าแม่ไป4 บาทเหมือนกันค่ะ
โอ้ยเอาแล้ว
คุณย่าก็4 บาทเหมือนกันค่ะ
4 บาทแล้ว4 บาทป้าแมวจะเอาไปทำอะไรได้เนาะ
10 บาทค่ะ
10 บาทโอเค10 บาทเอาไปซื้ออะไรดี
100 บาทดีกว่าค่ะ
โอเคเปลี่ยนใจแล้วให้100 บาท เอาไปซื้ออะไรได้100 บาท
100,000 บาท
100,000เลยเหรอ
ค่ะ
เยี่ยมค่ะ100,000 บาทค่ะ โอ้ยแสบท้อง เผ็ด
ไม่กินน้ำก่อนเหรอคะ
กินน้ำก่อนไปหยิบน้ำให้ป้าแมวหน่อยเร็วค่ะ
น้ำขวดก็อยู่ตรงนี้
อยู่ในตู้เย็นไม่ได้เหรอคะ
เปิดตู้เย็นไม่เป็นค่ะ
<laughs>
ที่บ้านเปิดเป็นค่ะ
งั้น เราก็ bye bye ก่อน วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณ
ที่เข้ามาดู
ค่ะ
ส่งหัวใจให้ทุกคนก่อน หัวใจโอ้โหหัวใจส่งจุ๊บ โอ้ย bye bye แล้วค่ะ bye bye ค่ะ bye bye นะคะ <laughs>